สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook Live และ YouTube cu Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนาชวนิชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของขั้วโลกใต้กันนะคะ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราได้มีการส่งอาจารย์สองท่านนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งกลับมาจากการสำรวจขั้วโลกใต้ภายใต้โครงการขั้วโลกตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านก็อยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรพิษณุพงศ์ กาญจนผจญและท่านรองศาสตราจารย์ดรฐาสิณีเจริญฐิติรัตน์ท่านอาจารย์สองท่านมาจากภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอ welcome back นะคะ
ค่ะ
กลับจาก ของที่ขั้วโลกก่อนอื่นคงอยากที่จะถามอาจารย์ว่าเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ไปที่ขั้วโลกก้าวแรกที่อาจารย์ ไปเหยียบที่ขั้วโลกหรือทวีปแอนตาร์กติกอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์พิษณุพงศ์ก่อนค่ะ
ครับรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจที่ได้เดินทางไปถึงเพราะว่ากว่าจะไปถึง
ค่ะ
<laughs> ใช้เวลาหลายวันครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
ค่ะ แล้วของอาจารย์นะคะ
ความหนาวเย็นค่ะแม้ว่ามันจะเป็นหน้าร้อนนะคะที่นู่นแต่ว่าพอเราได้สัมผัสหรือลงจากเครื่องเนี่ย
ค่ะ
ลมมันจะเข้ามาปะทะหน้าแล้วเราจะรู้สึกว่า
อ๋อลม
ความหนาวที่มันแทรกเข้าไปตามผ้าเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ย มัน รุนแรงจริงๆค่ะอาจารย์มันเย็นมากค่ะ
อ่าค่ะ แล้ว ภาพที่อาจารย์เห็นครั้งแรกเลยที่อาจารย์เหยียบไปที่ทวีปแอนตาร์กติกนี่มันเป็นภาพที่อาจารย์จินตนาการไว้ก่อนไหมคะเหมือนกับที่อาจารย์จินตนาการไว้ไหมคะ
ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวอะฮะเพราะว่าในภาพที่ผมจินตนาการไว้เนี่ยจะต้องเป็นน้ำแข็งค่อนข้างเยอะนะฮะเผอิญว่าที่ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณที่ไปลงเนี่ย มันเป็นบริเวณที่ไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำแข็งครับผม
อืมเนื่องมาจากภาวะโลกร้อนด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์น้ำแข็งด้วยละลาย
ครับมันเป็นบริเวณที่เป็นลานบินอยู่แล้วครับก็เลยไม่ค่อยมีน้ำแข็งครับ
อืม อืมแล้วของอาจารย์นะคะ
อ๋อรู้สึกถึงความสั่นสะเทือน
ค่ะ
นะคะตอนช่วงเครื่องกำลังลงนะคะเพราะว่า ลานบินของเขาเนี่ยมันทำด้วยกรวดไม่ได้ทำด้วยกรวดเป็นกรวดธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นเวลาที่เครื่องวิ่งไปบนรันเวย์เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันสั่นแล้วก็ เหมือนจะไม่เรียบพื้นข้างล่างนะคะตอนนั้นเรายังไม่เห็นว่า พื้นรันเวย์เป็นกรวดนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ความรู้สึกก็คือ อย่างที่อาจารย์พิษณุพงศ์บอกคือเราหวังว่าเราจะเจอน้ำแข็ง แต่ก็ดีใจนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยไม่มีน้ำแข็งปกคลุมทำให้
อืม
เห็นหินโผล่ซึ่งอันนั้นคืองานที่เราจะต้องไปสำรวจอยู่แล้วนะคะเวลาเราเห็นหินโผล่เราก็จะดีใจมากกว่าเราจะเจอน้ำแข็ง
ค่ะ เพราะว่าถ้าเจอน้ำแข็งอาจารย์ก็ไม่เห็นหินของอาจารย์ใช่
ใช่
ครับผม
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะและอาจารย์คะที่อาจารย์ไปนี่อาจารย์ไปกับทีมของจีนใช่ไหมคะนักวิทยาศาสตร์จีนเนี่ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์ที่อาจารย์ไปรุ่นที่
ใช่ค่ะ
33ครับผม
33 นะคะ
33
ตอนที่อาจารย์ไปนี่อาจารย์ไปตอนช่วงมกราวันไหนถึงวันไหนนะคะอาจารย์ วันที่
เราไปถึงที่เมืองใต้สุดของชิลีนะคะวันที่6นะคะแล้วก็เขานัดกันว่าเราจะบินไปขั้วโลกใต้วันที่8เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่8มกราเราเหยียบที่ขั้วโลกใต้นะคะแล้ววันที่3กุมภาพันธ์เราก็บินออกมาจากขั้วโลกใต้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมก็อาจารย์ก็ไปอยู่ที่นั่นเกือบเดือนหนึ่ง
เกือบเดือน
นะคะแล้วอาจารย์ไปนี่ทางทีมจีนนี่มีนักวิทยาศาสตร์ไปกี่ท่านนะคะอาจารย์
ตอนนั้นเนี่ยเรานับกันเล่นๆนะคะ50กว่าคนครั้งแรกเลยนะคะที่เราไปเนี่ยไม่ใช่มีนักวิทยาศาสตร์จากจีนอย่างเดียวนะคะมีจากโปรตุเกส
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีจากชิลี
อืม ค่ะ
นะคะจากอุรุกวัย
อ่า
นะคะเขาก็คือสลับผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่ที่สถานีของจีนนะคะ แล้วก็พอหลังๆเนี่ยบางกลุ่มก็กลับ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีขาจรมาวันหนึ่งบ้าง2วันบ้าง สรุปแล้วพวกที่อยู่กันนานสุดน่าจะประมาณ40กว่าชีวิต
ใช่ครับประมาณ40ครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนที่อาจารย์ไปนี่มีผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงไหมคะปกติน่าจะมีผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงเนาะใช่ไหมคะ
เยอะค่ะผู้หญิงน่าจะไม่ถึง10คนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ผู้หญิงน้อยค่ะ
อืมแต่ผู้หญิงก็คือเป็นคนจีน
เป็นคนจีนค่ะแล้วก็มีไทย1คนโปรตุเกสอีก1คน
อืม ไทยหนึ่งคนก็คืออาจารย์ <laughs> นะคะเออแล้วอาจารย์อยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
communicate สื่อสารกับเขาภาษาจีนไหมคะอาจารย์พิษณุพงศ์พูดภาษาจีนได้ไหมคะ
ก็เป็นแค่ทักทาย <laughs> ทักทายทั่วไปอะครับครับผมแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ แต่อาจารย์มีปัญหาไหมคะในเรื่องของ communication
อ่า ไม่มีปัญหาส่วนใหญ่เขาค่อนข้างพูดภาษาอังกฤษได้ครับผมได้ค่อนข้างดีก็จะมีการซักถามกันตลอดครับผมแม้ว่าบางวันเนี่ยหัวหน้าสถานีจะมาประกาศจะมาแจ้งให้ที่สถานีทราบว่า
อืม
ช่วงนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ต้องปฏิบัติร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนคนจีนที่เขาช่วยแปลให้ครับผมถือว่าไม่มีปัญหาทางด้านการสื่อสารครับ
อืมแล้วของอาจารย์ฐาสิณีอะค่ะอาจารย์พูดภาษาจีนได้
อ๋อไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้เพียงแต่ว่า
ไม่ได้
โชคดีที่ ที่นักวิทยาศาสตร์เขานะคะค่อนข้างจะ มีความรู้ภาษาอังกฤษ
อืมค่ะ
แม้ว่าบางท่านจะไม่ยอมพูดแต่เขารู้ว่าเราต้องการอะไรหรือในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะขอความช่วยเหลือเนื่องจากบางอย่างเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เขาก็แปลให้เรา
อืม
ค่ะน่ารักมากปีนี้คือนักวิทยาศาสตร์เราไม่มีความรู้สึกว่าเรา
ค่ะ อ๋อดีดีค่ะ
มีความลำบากในเรื่องของการสื่อสารเลยค่ะ แม้แต่หัวหน้าสถานีเองเขาบางครั้งนะคะเขาก็พูดภาษาอังกฤษกับพวกเรา
อืม อ๋อซึ่งก็ดีมากเลยนะคะคราวนี้พูดถึงในเรื่องของการเก็บตัวอย่างของอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอให้อาจารย์พิษณุพงศ์เล่านิดนึงได้ไหมคะว่า ที่อาจารย์ไปเนี่ยค่ะอาจารย์ตั้งใจจะไปเก็บตัวอย่างอะไรคะ
ก็ ที่ตั้งใจไว้ทีแรกที่เคยคุยกันไว้นะครับก็คือเก็บตัวอย่างหิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็อย่างที่แจ้งให้ทราบในคราวที่แล้วว่าอาจจะ เป็นกล่องนะฮะกล่องละอาจจะประมาณ 20-30 กิโลนะครับเก็บมาให้ได้มากที่สุดนะฮะก็ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่า เก็บได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถเข้าถึงได้
อื
นะฮะก็เป็นตัวอย่างแพ็คใส่กล่องมา
ม ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางมาถึงที่ประเทศจีนแล้วฮะ
อืมทั้งหมดกี่ตัวอย่างคะอาจารย์
ครับผม ทั้งหมดประมาณ30ตัวอย่างนะครับ
30 ตัวอย่าง
ครับประมาณฮะ
ขนาดประมาณ
ครับผม
กิโลหนึ่ง ตัวอย่างละใหญ่ไหมคะอาจารย์
ก้อนหนึ่งมันจะประมาณ
700-800 กรัมได้
ครับผมประมาณกำมือฮะ
โอ้ 700-800 กรัม
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะแล้วของอาจารย์ก็เพื่อไปศึกษาถึงในเรื่องของวิวัฒนาการของหิน
ครับผมใช่ฮะใช่ฮะก็เก็บตัวอย่างหินมาดูว่ามันมีลักษณะยังไงเพราะว่าหินแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมี
ใช่ไหมคะ
ลักษณะของต้นกำเนิดคนละอย่างกันครับผม
อืมค่ะแล้วของอาจารย์ฐาสิณีอะค่ะอาจารย์ เป้าหมายของอาจารย์ก็คือไม่ใช่เก็บหินอย่างเดียวแต่ไปดูฟอสซิลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือนอกจากที่เราจะสำรวจโดยคร่าวๆอย่างคราวที่แล้วที่เราคุยกันนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสไป ในที่ที่มันมีโอกาสที่จะเจอฟอสซิลนะแล้วเราก็ไปเดินหลายวัน
ค่ะ ค่ะ
เดินบ่อยที่สุดเลย
อืม
แล้วก็ไปเจอหินตะกอนภูเขาไฟนะคะที่เขา
อืม
preserve ฟอสซิลใบไม้ใบเฟิร์นไว้ด้วยนะคะก็เก็บเพิ่มเติมมาประมาณ10กว่าตัวอย่างจากที่เราเก็บตัวอย่างหินภูเขาไฟ
ค่ะ อืม อ๋อ
มาค่ะ
ค่ะแล้วหินฟอสซิลของอาจารย์นี่มีอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อายุของฟอสซิลเนี่ยจะได้จากการหาอายุของหินภูเขาไฟ
จากที่คำนวณคร่าวๆค่ะ
นะคะซึ่งน่าจะประมาณ40กว่า 40 กว่าล้านถึง 20 กว่าล้านปี
โอ้ก็อายุเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ค่ะ ในทางธรณีวิทยาเราจะเอาอายุแก่ขึ้นก่อนนะคะคือ 40 ถึง
อืมค่ะ
20 อะไรอย่างเนี้ยค่ะล้านปีเป็นล้านปีค่ะ
อืม อืม แล้วตอนนี้ตัวอย่างอาจารย์ก็ได้ข่าวว่าเกือบจะมาถึงที่จีนแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆก่อนจะมาอัดรายการนะคะอาจารย์ได้รับอีเมลจาก
ค่ะ อ่า
เพื่อนคนจีนที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะเขาบอกว่าหินจะมาถึงที่กวางโจววันที่
ค่ะ
14 เมษายนนี้
อืมค่ะ
นะคะเมื่อตะกี้นี่เองนะคะที่เขาส่งอีเมลมา
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปทำหน้าที่ขนหินกลับประเทศไทยแล้วก็
ใช่ ค่ะ
มาทำการวิเคราะห์
ในเชิงลึกต่อไปค่ะ
นะคะ ในเชิงลึกต่อไปนะคะคราวนี้หลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะในการที่อาจารย์เดินออกไปสำรวจเก็บตัวอย่างหินเนี่ยมันมีความยากลำบากขนาดไหนคะอาจารย์เขามี
ครับผม
เฮลิคอปเตอร์หรือว่ามี เรืออะไรอาจารย์ไปส่งตามจุดหมายปลายทางของอาจารย์ไหมคะหรืออาจารย์ต้องเดินออกจากสถานีด้วยเท้า
ครับผมก็ ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจเรื่องของการเข้าพื้นที่นิดนึงนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ต้องขออนุญาต
ค่ะ
นะครับและซึ่งทีมเราเนี่ยได้ขออนุญาตไว้ในพื้นที่หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถออกนอกพื้นที่นี้ได้
อืม
นะครับส่วนในพื้นที่ที่เราขออนุญาตไว้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถเดินเท้าได้
อืม
ถึงทุกพื้นที่ครับผมเพราะฉะนั้นตอนทุกวันเวลาออกไปสำรวจเนี่ยก็จะเดินเท้าออกไปฮะอาจจะมีบางวันเนี่ยที่มันอยู่ไกลสักนิดนึงทางสถานีวิจัยเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้โดยจัดรถไปส่ง
อืม อืม
นะครับก็คือนัดเวลาว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยก็จะไปส่งที่จุดที่เราต้องการจะไปสำรวจ
ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนเย็นก็นัดเวลามารับกลับสถานีครับเพราะฉะนั้นก็คือเดินเท้าทั้งหมดฮะ
อืม อืม
ครับผม
แล้วเวลาอาจารย์ออกไปอาจารย์คงไม่ได้ออกแค่สองคนใช่ไหมคะอาจารย์มีเพื่อนนักวิทยาศาสตร์จีนที่ออกไปร่วมกับทีมอาจารย์ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะเผอิญว่าในปีที่เราไปเนี่ยนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์จีน2ท่านนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงก็ทำงานคล้ายๆกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะประกบ
ค่ะ อืม
ทีมกับเขาแล้วก็ในการออกสำรวจเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าหัวหน้าสถานีเนี่ยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้วอกกี้ทอกกี้ค่ะเป็น
อ่า ค่ะ อืม
วิทยุสื่อสารครับ
เครื่องมือสื่อสารนะคะสำหรับ
ค่ะ
พวกเราไว้นะคะว่าไปถึงที่ไหนอยู่ตรงไหนแล้วจะกลับมาถึงประมาณกี่โมงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วในเรื่องของหลายคนคงสงสัยในเรื่องของอาหารการกินเหมือนกันเวลาอาจารย์ออกไปก็จะกลับมาตอนเย็นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ในเรื่องของอาหารกลางวันอาจารย์เตรียมไปยังไงคะ
<laughs> คือทุกอย่างที่เตรียมไปนะคะ อาจารย์คงทราบว่าคนจีนเนี่ยจะกินซาลาเปา
อ๋อค่ะ
นะคะคือเขาจะมีซาลาเปาในมื้ออาหารตอนเช้าเช้าอยู่แล้ว
อืม
ตอนเช้าเนี่ยเราจะได้ซาลาเปาอุ่นๆแต่พอไปถึงกลางวันที่เราเตรียมไปซาลาเปามันก็จะแข็ง
ค่ะ มันแข็ง <laughs> แล้วอาจารย์ทำไงให้มันอุ่นอีกอะคะ
ค่ะมันก็จะ ไม่ แหละก็เราก็ต้องทานซาลาเปาแข็งๆเย็นๆแบบนั้นนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ไข่ต้มนะคะหรือว่าเครื่องกระป๋องที่เราเตรียมไปมันก็จะเย็นพอหลังๆเราก็จะไม่เตรียมเครื่องกระป๋องเพราะว่า
อืม
มันก็เหมือนเนื้อเย็นๆแล้วก็จะใช้ผลไม้
ครับผม
อ๋อ
ก็จะเป็นเนี่ยฮะซาลาเปาแล้วก็ผลไม้ครับผมเป็นหลักครับ
แอปเปิลนะคะ
ค่ะคือเปิ้ลทราบมาว่าของจีนเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของงานวิจัยพอสมควรเขาบอกว่ามาเนี่ยทำเพื่อ
ค่ะ
เก็บตัวอย่างงานวิจัยเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารการกินเขาจะไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่ใช่ไหมคะตอนช่วงกลางวันแต่ตอนเช้าตอนเย็นนี่อาจจะพิถีพิถันหน่อยหรือเปล่าคะแต่ของญี่ปุ่นนี่จริงๆที่เปิ้ลเคยไปอะนะคะ
ครับ
เขาจะแพ็คเสร็จเลยค่ะกลางวันก็จะมีเพราะเขาคิดว่าอาหารสำคัญ นะคะงานวิจัยก็สำคัญแต่ของ
อืม
ค่ะ
จีนเนี่ยเขาบอกว่างานวิจัยสำคัญกว่ามาเพื่อทำวิจัยเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยจะเป็นรอง
อืม
อันนี้ใช่หรือเปล่าคะอาจารย์
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ ทำอาหารพิถีพิถันทุก3มื้อนะคะแต่เนื่องจากว่างานทางธรณีวิทยานะคะบางครั้งเนี่ยเราออกไปไกลแล้วเรากลับมาทานไม่ทัน
อืม อืม
นั้นโอกาสเรื่องของความสะดวกก็คือเราก็จะแพ็คไปกินเองนะคะ
อืม
อย่างเช่นเอาง่ายเขาว่าคือขอให้มีแรงเดินนะคะอย่างเช่นซาลาเปาแครกเกอร์
อืมอืม อืม
ไข่ต้ม แอปเปิลนั่นเนี้ยค่ะก็น่าจะพอแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆตัวอย่างของอาจารย์ก็หนักพอสมควรหินอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์ใส่ยังใส่เป้มาเหรอคะอาจารย์
ครับผมตอนไปสำรวจก็จะใส่เป้มาครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนในทีมก็ต้องใส่เป้หมดทุกคนฮะรวมถึงทางทีมของจีนด้วยฮะเพราะฉะนั้น4คนที่ไปด้วยกันก็
อ๋อ
จะช่วยกันขนตัวอย่างกลับมาครับ
อ๋อ อาจารย์กลับมาถึงเมืองไทยอาจารย์ต้องไปนวดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะขนหินทุกวัน
จริงๆอาจารย์พิษณุพงศ์จะขนหนักกว่า
อ่าเพราะอาจารย์เป็นผู้ชาย
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วในการไปสำรวจหินตัวอย่างที่อาจารย์ต้องการเนี่ยมันใช้เวลานานไหมคะอาจารย์ในการที่จะไปเจอหินที่อาจารย์ต้องการ
ครับผมคือปกติเนี่ยวัน เวลาออกไปสำรวจเนี่ยฮะเราจะต้องเช็คสภาพอากาศ
อือฮึ
ก่อนทุกก่อนล่วงหน้า1วันนะฮะเพราะว่าบางวันเราก็สำรวจไม่ได้นะฮะส่วนวันที่สำรวจได้เนี่ยเราก็จะวางแผนว่าไปบริเวณนี้นะมันสามารถเดินทางได้ไหมมีตัวอย่างหินไหมโดยการสอบถามจาก นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ด้วยกันนะฮะคนที่เขาเคยไปพื้นที่แถวนั้นมาก่อนหรือว่าถามจากหัวหน้าสถานีนะฮะเขาก็จะให้คำแนะนำว่า
อืม ค่ะ
บริเวณนี้เนี่ย ในแผนที่มันอาจจะเดินเห็นว่ามันเดินไปได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะ
อืม
เดินเดินลำบากมันจะเป็นพื้นที่ที่มีโคลนเยอะนะฮะหรือว่ามันจะอาจจะเป็นพื้นที่ที่มี ถิ่นที่อยู่ของพวกนกแอนตาร์กติกนะฮะ
ค่ะ
ครับผมก็เลย จะต้องวางแผนการเดินทางเข้าถึงพื้นที่ซึ่งจะได้รับคำแนะนำจาก หัวหน้าสถานีแล้วก็เพื่อน นักวิทยาศาสตร์ด้วยกันเนี่ยครับก็จะทำให้เราได้ตัวอย่างหินค่อนข้างที่จะเป็นไปตามที่เราคิดไว้ครับที่เราคาดไว้
อืม อืมค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าบริเวณที่อาจารย์ไปมันมีนกมีเพนกวิน
ค่ะ
บริเวณนั้นนี่จริงๆมันมีหินที่อาจารย์ต้องการไหมคะเพราะมันจะมีบริเวณหนึ่งที่จะมีพวกฝูงเพนกวินอยู่ซะเยอะอะใช่ไหมคะเลยไม่แน่ใจเป็นบริเวณที่มีหินที่อาจารย์ อยากได้หรือเปล่าหรือมีฟอสซิลอยู่ด้วยเปล่าคะ
ค่ะจริงๆ บริเวณที่อาจารย์ว่านะคะคือเราต้องการหินในทุกบริเวณแม้ว่าบริเวณนั้นจะมีเจ้าถิ่นหรือว่ามีนกมีเพนกวินอยู่นะคะแต่คือเรารับความรู้จากทางสถานีว่าบางครั้งเนี่ยนกมันไข่
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในบริเวณหินที่เราจะไปดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตว่าถ้าเกิดสมมุติมันบินรอบๆตัวเรา
ค่ะ
บ่อยถี่เป็นพิเศษหรือว่ามีความดุร้ายนะคะเราต้องค่อยๆเราต้องระวังในเรื่องนี้เพราะว่าอาจจะมีรังของมันหรือว่าไข่ของมันที่มันคอยเฝ้าอยู่เนี่ย
อืม
เราก็จะต้องหลีกเลี่ยงค่ะก็ต้องระวังค่ะ
อืมค่ะ แล้วเวลาเปิ้ลได้ข่าวเหมือนกันว่าเวลาอย่างถ้าเกิดเราไปในบริเวณที่มันมีฝูงเพนกวินอย่างเงี้ยการที่เราไปทำเสียงดังเปิ้ลเลยไม่แน่ใจเวลาอาจารย์ไปเคาะหินเนี่ยมันเสียงดังหรือเปล่ามันจะเป็นการรบกวนด้วยหรือเปล่าอันนี้เปิ้ลไม่แน่ใจเขามีการบอกตรงนี้
ครับ
อืม
เปล่าคะ
มีค่ะมีค่ะเพราะว่า ไอ้บริเวณที่มีเพนกวินอยู่เยอะเนี่ยเราเรียกกันในหมู่พวกเราว่าเกาะเพนกวินเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าสถานีเนี่ยก่อนที่เราจะไปเราต้องบอกเขาว่าวันนี้เราจะไปเกาะเพนกวินหัวหน้าก็จะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าจะไปดูหินนะคะขอให้เข้าไปในพื้นที่ที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็เดินไปตามทางที่เขามีไว้
อืม
เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง อนุรักษ์นะคะ
ค่ะ
เพราะเพนกวินอยู่เยอะแล้วก็มีนกชนิดอื่นด้วย
ใช่
นะคะเราก็จะไม่ไปกวนเขานะคะแต่บางครั้งเนี่ย เพนกวินเด็กๆเพนกวินลูกเพนกวินเขาจะวิ่งมาหาเพราะเขาไม่รู้จักนะเราก็ต้องเลี่ยงที่จะไป
อืม ค่ะ
ใกล้หรือ ไปชนเขานะคะเพราะว่ามันไม่ใช่งานของเราตรงนั้นค่ะ
อืม อืมเขามาหาอาจารย์เหรอคะเขาอาจจะมาช่วยอาจารย์หาหินก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะเขาเดิ นเข้ามาเหมือนเขาอยากรู้มากว่า เออใครเป็นอะไรแล้วหน้าตาเขาเหมือน
อ๋อ เอ้ยบอกคุณพ่อคุณแม่เขาหรือเปล่า
ครับอยากรู้ครับ
อ่า
นะคะ มีค่ะมี
ว่างั้นอาจารย์ก็ได้มีโอกาสไปเจอพวกเพนกวินแล้วแมวน้ำอะคะตอนบริเวณที่บริเวณอาจารย์ไปศึกษานี่มันมีพวกแมวน้ำด้วยป่ะคะ
ครับเช่นเดียวกันฮะแมวน้ำจะ มาให้เห็นเป็นบางช่วงครับเขาจะขึ้นมา
อืม
นอนที่ชายหาดนะครับเราก็เวลาคนที่เดินไปด้วยกันเนี่ยใครเจอเขาก็จะส่งสัญญาณให้คนข้างหลังทราบ
อืม อืม
นะว่าบริเวณนี้มีสัตว์อยู่ให้หลีกเลี่ยง
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็พยายามที่จะไม่ไปรบกวนเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงในเรื่องของการเดินทางของอาจารย์
ใช่
ครับ
การเก็บหินเปิ้ลได้แอบเห็นชุดของอาจารย์ที่ใส่ในขณะเดินมันต่างจากชุดที่เปิ้ลเคยไปเมื่อ2-3 ปีที่แล้วชุดของอาจารย์นี่ท่าทางจะหนักเหมือนกันนะคะหรือเปล่าคะอาจารย์จะใส่เสื้อสี ส้มๆหรือเปล่าคะตัวใหญ่ๆ
ใช่ฮะ
ค่ะเคยบ่นค่ะนี่ดิฉันบ่นกับอาจารย์พิษณุพงศ์เสื้อหนักจังเลยอาจารย์รองเท้าก็หนัก
ค่ะ รองเท้าก็หนักใช่ไหมคะเปิ้ลเห็นอุยตายแล้ว
ครับ
ค่ะ
อาจารย์หนักแล้วอาจารย์ต้องเดินอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะแต่มันมีประโยชน์มากเลยนะคะพอเราใส่ออกไปข้างนอกเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
หนาวหนาวนอกร้อนในนะคะเพราะว่าคือมันเสื้อตัวเนี้ยจะ กันลมกัน
อืม
อากาศ
ค่ะ
ความหนาวข้างนอกเนี่ยเข้ามาสู่ผิวไม่ได้เลย
อืมอ๋อเหรอคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังที่เราเดินมันก็จะอยู่พลังความอุ่นก็จะอยู่ข้างใน
อ่า
เราก็จะเหงื่อเต็มตัวเลยค่ะเสื้อตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์มาก
อืม อืมแต่ก็หนักทีเดียวนะคะ
แต่หนัก
ครับหนัก
ค่ะ
รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าที่เกาะพวกหินเหินอะไรได้ด้วยใช่ป่ะคะ
ครับรองเท้าเช่นเดียวกันฮะ ครับผมเป็นรองเท้ายางครับผมแต่พื้นจะค่อนข้างหนา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์ฐาสิณีได้กล่าวไปว่ามันมีประโยชน์มากเพราะว่าอย่างในกรณีที่เราไปหกล้มหรือว่าพลาดพลั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็สามารถป้องกันไม่ให้เราเจ็บตัวได้ค่อนข้างหนามากครับ
ค่ะ อื มค่ะจริงๆชุดนี้นี่อาจารย์ทราบมาก่อนไหมคะว่าอาจารย์จะต้องใส่ชุดนี้ ชุดที่หนักอย่างนี้
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าชุดสีส้มอะนะมันมีสองชุดค่ะชุดมันจะมีชุดสีแดง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งชุดสีแดงเนี่ยเราจะใส่ในวันที่อากาศเบาๆ
อื
แต่ชุดสีส้มเนี่ยจะอยู่ในอากาศที่เราบางทีเราต้องไปลุยหิมะนะคะ
ม ค่ะ
ครับ
ชุดสีส้มเนี่ยทางสถานีเขาจะเตรียมให้เราไว้ที่สถานีค่ะค่ะเราจะไปเบิกเอาจากที่นู่นพอเราใช้เสร็จหรือว่าเสร็จภารกิจเราแล้วเนี่ยเราก็จะคืนเขา
ค่ะ อืม
รวมทั้งรองเท้ายางด้วยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆชุดเชิ้ตอะไรต่างๆเขาเตรียมให้อาจารย์หมด
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วถึงเวลาอาจารย์ใช้เสร็จก็ไปคืน
คือครับ
เฉพาะชุดสีส้มนะคะที่เป็นชุดหมีค่ะตรงนั้น
อ่า อ๋อค่ะแต่ชุดสีแดงเขาให้อาจารย์มาป่ะคะ
ค่ะค่ะอันนั้นแต่ละคนจะได้ค่ะ
ค่ะแล้ว อืมแล้วเขาก็เตรียมจริงๆว่าได้ทราบมาว่าเขาเตรียมถุงมืออะไร
ครับผม
เอาให้อาจารย์หมดทุกอย่าง
ครับเตรียมให้ทุกอย่างเลยฮะเตรียมหมวกเตรียมถุงมือเตรียมผ้าพันคอแล้วก็ถึงขนาดครีมกันแดดก็เตรียมให้ด้วยครับผม
อืม
ค่ะ
เออใช่พูดถึงครีมกันแดดเนี่ย อย่างที่เราทราบที่นู่นแสงแดดแรงมาก
ครับ
นะคะอาจารย์ไปที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ เปิ้ลเห็นบางคนที่เวลาเขาออก field เยอะๆเนี่ยหน้าเขาจะไหม้เลยแต่อาจารย์กลับมาหน้ายังหล่อยังสวยเหมือนเดิม
ครับผม ก็ เผอิญว่าเรา ได้พูดคุยกับนักวิจัยที่อยู่ที่นั่นที่ไปด้วยกันนะเขาก็แนะนำว่าต้องทาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้ทำการป้องกันไว้ก่อน
อืม ใช่
ค่ะ
อืมแต่เห็นอาจารย์ก็ปิดหมดเหมือนกันนี่ใช่
ครับ
ปิดหมดค่ะปิดหมดเพราะว่าคือนอกจากแดดคือเวลาแดดแรงแรงจริงๆนะคะ
ไหมคะ ใช่ แรงค่ะ
พอกลับเข้ามาคือเราจะไม่รู้เลยว่าเราได้ผิวเราเนี่ยโดนแสงแดดแผดเผาเนื่องจากว่าอากาศภายนอกเนี่ยมันเย็นมากแต่เราจะรู้สึกเวลาที่เราเข้ามาในที่พักเนี่ย
อืม อืม
หน้ามันจะร้อนตึงไปหมดนะทีนี้เนี่ย
อืม หน้าเริ่มแสบด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะอันนั้นต้องระวังทางสถานีคือเขาให้ครีมเราก็เตรียมไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็ คือต้องใช้คำว่าโปะค่ะโปะครีมกันแดดหนา
ใช่แล้วเพิ่นเห็นรูปอาจารย์อาจารย์ก็ปิดหน้าเหมือนกัน
ๆใช่ อันนั้นกันลมค่ะ
อื
ครับเพราะว่าช่วงแรกไปก็ยังไม่ได้โปะฮะคือทาบางๆไปก่อน
ม อ่
ค่ะ
ฮะแล้วพอกลับมาถึงที่พักก็จะรู้สึกว่ามัน
า มองหน้าตัวเองในกระจกอุ้ยตกใจ
ครับ
ตกใจจริงๆค่ะ
ครับผม
<laughs> อ่าแต่ตอนนี้อาจารย์ก็โอเคนะคะหน้าก็สวยหล่อเหมือนเดิม
ครับผมครับ
ค่ะ
<laughs> ค่ะคราวนี้ กลับไปที่ตรงงานวิจัยของอาจารย์นิดนึงอะนะคะอาจารย์ตั้งใจว่าถ้าหินมาถึงที่เมืองไทยแล้วเนี่ยอาจารย์จะทำการวิเคราะห์อะไร
ครับผม ครับผม
ต่อไปคะอย่างของอาจารย์ในเรื่องของฟอสซิลอาจารย์คาดหวังอะไรกับตัวอย่างของอาจารย์บ้างคะ
คือฟอสซิลนี่คง หาชนิดมันนะคะว่ามันเป็นพันธุ์ใดอย่างนี้ค่ะแล้วก็ตัวหินที่มีฟอสซิลอยู่เนี่ยก็จะมาทำแผ่นหินบางเพื่อว่าดู
ค่ะ
องค์ประกอบในหินนั้นนะคะแล้วก็
อืม
ในส่วนของ งานฟอสซิลแล้วก็หินตะกอนภูเขาไฟที่ฉันดูแลอยู่เนี่ยก็จะ คือเผอิญว่าได้ไปทำรายละเอียดของการลำดับชั้นหินไว้แล้ว
ค่ะ
ที่โน่นนะคะก็จะมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวนะคะว่าฟอสซิลเจอชั้นใดบ้าง
อ๋อคืออาจารย์ไปทำแบบว่า
ใช่
ระดับลึกแค่นี้เจอชั้นอะไร
ค่ะ
ครับ
บ้างแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ฟอสซิลจริงๆมันลึกแค่ไหนคะอาจารย์ที่อาจารย์ไปเจอ
คือจริงๆแล้วมันจะโผล่อยู่บนหินที่เราไปศึกษานั่นแหละค่ะแต่ว่า
ค่ะ
หินเนี่ยเวลามันโผล่ให้เราเห็นเราก็มันก็จะมีด้านล่างด้านบน
ใช่ค่ะ
นะคะเราก็จะวัดมาว่าจากด้านล่างสุดเนี่ยกี่เมตรถึงเราถึงจะเจอฟอสซิลแล้วระยะจากนั้นมีบ้างไหมอะไรจะทำนองเนี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็จะ ลำดับให้ได้ว่า มักจะเจอในตะกอนขนาดใหญ่หรือเล็กอย่างไรอย่างเงี้ย
อืมนี่แต่ของฟอสซิลของอาจารย์ที่เก็บมาจะมีแค่ใบไม้เท่านั้นใช่ไหมคะมีพวกสัตว์ไหมคะเพราะเพิ่งทราบว่าที่ตรงนู้นเนี่ย เขาจะเจอสัตว์แปลกๆเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรกับเหมือนกับปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะมีในขั้วโลกนะคะแต่ว่าไม่ใช่ในพื้นที่ที่เราขออนุญาตสำรวจ
ค่ะ อืม อื
ในพื้นที่นั้นจะมีใบไม้แล้วก็อาจจะเจอลำต้นบ้างแต่ว่าที่เราไป
ม
เราจะไม่เจอลำต้นเราจะไปเจอที่ทางสถานีชิลีเขาเก็บเอาไว้อะค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม ค่ะแล้วของอาจารย์นะคะตัวอย่างของอาจารย์
ครับผม
เก็บมาแล้วอาจารย์จะทำอะไรต่อคะ
ก็ ในเบื้องต้นนี่ก็ จะดู เนื้อหินของมันภายในกล้องจุลทรรศน์นะครับทำเป็นแผ่นหินบาง
ค่ะ
แล้วก็ดูเนื้อหินเพราะว่าเนื้อหินแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมี การเกิดที่ต่างกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นองค์ประกอบทางเคมีนะฮะก็จะดูเนื้อหินกับองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยร่วมกันแล้วก็จะได้ทราบที่มาที่ไปของลักษณะของหินประเภทนั้นครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่มาที่ไปว่าทวีปแอนตาร์กติกมายังไงอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากให้อาจารย์ฝากสั้นๆกับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่างานวิจัยของอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างคะอาจารย์ขอสั้นๆค่ะอาจารย์พิษณุพงศ์ก่อนค่ะ
ครับผมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยเราได้ทราบข้อมูลถึงของแอนตาร์กติกว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าโลกเรามันเป็นโลกเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหมดนะฮะตอนนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ทราบว่า บริเวณแอนตาร์กติกเนี่ยมันมีลักษณะธรณีเป็นยังไง ครับผม
ค่ะแล้วของอาจารย์นะคะ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะจากเราที่เราไปสัมผัสนะคะแม้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ขั้วโลกใต้เองก็ตามนะคะจริงๆแล้วเขาได้รับผลกระทบจากที่เรียกว่าโลกร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะคะว่า พวกเราที่อยู่ทางด้านบนนะคะของขั้วโลกใต้เนี่ย สิ่งที่เราทำเนื่องจากโลกมัน มีการหมุนเวียนพลังงานต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำณตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่ขั้วโลกใต้แน่นอน
ค่ะ อืม
นะคะอย่างเช่นน้ำแข็งก็จะละลายมากผิดปกติพวก สัตว์ต่างๆนะคะก็จะได้รับผลกระทบซึ่งจริงๆแล้วพวกเรา
ค่ะ
อยู่ที่เนี่ยจะไม่มีวันรู้เลยถ้าเราไม่ได้ไปถึงตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าเรามาช่วยกันนะคะลดขยะลดสิ่งมีพิษนะคะที่เราจะปล่อยสู่สภาพแวดล้อมค่ะ
ใช่ อืม ค่ะเพื่อรักษาโลกของเราธรรมชาติของเรา
ค่ะให้น่าอยู่ขึ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยค่ะเวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างมากเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราแล้วให้ความรู้กับเราในเรื่องของขั้วโลกที่อาจารย์เพิ่งไปมานะคะพวกเราทั้ง3คนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ